มันเป็นการปะทะกันระหว่างคือ ตัวกลางคือคุณยายหลานพาคุณยายไปหาหมอแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าหลานกับคุณหมอปะทะคารมกันเองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอายาไปก่อน3ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งมารับพรุ่งนี้หรือว่ายังไงดีคะ
ไม่มีเวลาค่ะหลานไม่อยู่ต้องแท็กซี่ไปกลับอ่ะ400 นะ
ถ้าอย่างนั้นหมอจะให้ยามั่วๆไม่ได้นะ
ก็ยาเบาหวานที่ตัวนั้นไม่มีหรอ
คุณยายใจเย็นนะยาเบาหวานอ่ะมันมีทั้งหมดตั้งหลายตัวแล้วถ้าสมมติว่าคุณยายบอกว่าเออตัวแรกอ่ะเขารู้ละว่ามีหนึ่งตัวแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันเป็นยาลดน้ำตาลอีกตัวหนึ่งผู้ป่วยทานยาแล้วหมอจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นยาอะไรคะ
แล้วที่เคยสั่งไปล่ะคะมันคืออะไร
หมอห้องเนี้ยสั่ง
เดี๋ยวนะทุกคนนี้เป็นอะไรคะโกรธอะไรโกรธอะไรหมอคะ
เป็นลูกค่ะ ไม่โกรธค่ะเพราะจะให้ยายกลับไปเอายาที่บ้านไงโกรธ
ไม่ได้กด เนี่ยกลับไปเอายาที่บ้านมาแล้วเนี่ย
เอายามาเป็นตัวอย่างเอามาแล้วไงโกรธสิคะแม่อายุเท่าไหร่ให้นั่งรถไปรถมา
แล้วเอามาหรือยังคะ เอ๊
อย่าเบา
หมอทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ก็เห็นพูดลากๆก็เลย
คุณผู้ชมครับคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่บางบัวทองของนนทบุรีตัวของผู้หญิงในคลิปก็คือเป็นหลานพาคุณยายไปหาหมอแล้วบอกไม่พอใจเพราะหมอไล่ออกมาจากห้องตรวจ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พอใจก็คือหมอจะให้พายายมาโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้ในวันรุ่งขึ้นซึ่งตัวของหลานบอกไม่สะดวกเพราะมันเคยเป็นแบบนี้มาแล้วเนี่ยไปไปมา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 ไปไปโรงพยาบาลหลายรอบมันเสียค่ารถอยากให้เสร็จไปรอบเดียวพอคุยกันไม่รู้เรื่องเห็นว่าในห้องตรวจยังไม่จบ ออกมานอกห้องตรวจยังมีปัญหากันต่อครับ
โอ้โห หมอปากแซบจังเลยว่ะ
เงียบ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 นะ
ก็ไม่ได้ด่าพูดดีๆนะคุณหมอแล้วคุณหมอลากเสียงก่อน ก็ถามแล้วหมอมาถามว่าโกรธอะไร อะไรคะ
อะไรคะ เรียกใครมาเนี่ยเรียก
มาอะไรเอ่ย มาอะไรเอ่ย
เสียงดัง
ใจเย็นเหมือนกัน ค่ะงั้นจบนะ เออโอเค จบ
คุณผู้ชมว่าจบไหมล่ะ
ไม่จบ
<laughs>
ถ้าจบไม่แน่ว่าจะเป็นข่าว
ถูกต้องมันเป็นข่าวแล้ว แล้วผู้หญิงในคลิปชื่อว่าคุณลำดวนนะคะ บอกว่าเล่าให้เราฟังแบบนี้ 14 ตุลาคมพายายไปหาหมอ ก็ได้ยินแล้วล่ะว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่นี่พูดจาไม่ดีนะคะ แล้วสุดท้ายเธอเจอกับตัวเอง นี่ในมุมของเธอเธอบอกแบบนี้นะไปตามหมอนัด ปรากฏสักพักหนึ่งยายเดินออกมาบอกว่าเขาแจ้งว่าประวัติคนไข้หาย วันนี้จ่ายยาไม่ได้ ต้องเอาเอกสารไปยื่นกับเภสัชบอกว่าต้องกลับบ้านไปเอายามาให้แสดงให้เภสัชดู ไม่เป็นไรเธอบอกว่า เนี่ยอึดแรกแล้วนะที่ทำไมต้องกลับบ้านเอาเสียเวลากลับบ้านก็ไม่เป็นไรกลับไปคิดตลอดทางตอนกลับบ้านทำไมโรงพยาบาลทำประวัติยายหายก็กลับมาถึงบ้านนะคะแล้วก็ไปเอายากลับไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเอายาไปให้เภสัช ก็บอกว่าจ่ายยาให้ไม่ได้ไม่รู้ว่ายาที่คุณเอามาคือยาอะไรตอนนั้นโมโหแล้วจริงๆเธอบอกไปไปกลับๆแบบนี้แล้วยายไปเจอหมอผู้หญิงในคลิปก็พูดจาเสียงไม่ดีใส่ด้วยตัวเธอกับแม่ก็เลยเดินเข้าไปก็ปรากฏตามคลิปเลยค่ะไล่หลังออกมาไม่จบเธออ้างบอกว่าหมอบอกว่ามาดิ
อืม
นี่หมอใช้คำนี้มาดิเธอบอกว่าไอ้คำว่ามาดิแบบนี้มันถือว่ายั่วอารมณ์ไหมคะดีนะเธอสกัดอารมณ์ไม่ให้ตัวเองเข้าไปไม่อย่างนั้นแล้วก็เกิดเรื่องแน่ค่ะ
แล้วมันจะมีประโยคนึงที่ พูดว่ามาดิเป็นเสียงของหมอ มันเป็นคำว่ามาดิอ่ะมันเป็นถ้าภาษาชาวบ้านของเราคือมันเป็นการยั่วยุยั่วอารมณ์ให้เราอ่ะเข้าไปใส่ แต่ดีที่แม่หนูกับยายถ้าในคลิปเขาจะพูดว่าใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ยืนยันเลยว่าได้ยินคำว่ามาดิเลย
ได้พี่ไปเปิดคลิปย้อนอีกดูเลยคำว่ามาดิไกลๆพี่ได้ยินไหมแล้วหนูก็เลยว่ามาดิ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอคำชี้แจงจากโรงพยาบาลแถวบางบัวทองนนทบุรีอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ